สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้ประเทศไทยมีอากาศแปรปรวนบ่อยครั้ง บางครั้งช่วงฝนตกชุก อากาศเย็น ทำให้เชื้อโรคหลายชนิดเจริญเติบโตได้ดี โดยเฉพาะเชื้อโนโรไวรัสและโรตาไวรัส ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการอุจจาระร่วงรุนแรงในเด็กเล็ก เนื่องจากเป็นกลุ่มเปราะบาง และร่างกายมีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าวัยอื่น ผู้ที่มีอาการอุจจาระร่วง หากถ่ายเป็นน้ำอย่างรุนแรง บ่อยครั้ง อาเจียน ทานไม่ได้ อาจเกิดภาวะช็อกจนเสียชีวิตจากการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ได้ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเล็ก ดิฉันจะมาให้ความรู้ในเรื่องโรคลำไส้อักเสบในเด็ก เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบถึงความหมายของโรค สาเหตุการเกิด อาการและอาการแสดง การรักษา การป้องกัน รวมถึงอาการผิดปกติที่ต้องรีบมาโรงพยาบาล ความหมายของโรคลำไส้อักเสบในเด็ก หมายถึง การถ่ายอุจจาระเหลว 3 ครั้งต่อวันหรือมากกว่า หรือถ่ายมีมูก หรือมูกปนเลือดอย่างน้อย 1 ครั้ง หรือถ่ายเป็นน้ำมากกว่า 1 ครั้งภายใน 1 วัน มีอาเจียนและปวดท้องร่วมด้วย ในเด็กแรกเกิดที่ดูดนมแม่อาจถ่ายอุจจาระนิ่มเหลว ไม่มีมูกปนเลือดหรือกลิ่นเหม็น โดยไม่มีอาการอ่อนเพลีย อาเจียน หรือเป็นไข้ ถือว่าปกติ สาเหตุการเกิดโรคลำไส้อักเสบในเด็ก ส่วนมากเกิดจากการติดเชื้อไวรัสโรตา มีสาเหตุมาจากการกินอาหาร หรือดื่มเครื่องดื่มที่ไม่สะอาด การไม่ล้างมือให้สะอาดก่อนเตรียมหรือปรุงอาหาร และภาชนะไม่สะอาดมีเชื้อโรคปะปน อาการและอาการแสดง 1. ถ่ายเหลวเป็นน้ำ 2. ปวดท้อง 3. คลื่นไส้อาเจียน 4. เป็นไข้ 5. ช็อกจากการขาดน้ำ การรักษา 1. ควรปรับเปลี่ยนเรื่องการรับประทานอาหารและการดื่มนม เน้นการกินอาหารพวกแป้ง ลดอาหารจำพวกโปรตีน และหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นเส้นใย 2. การดื่มเกลือแร่มีความจำเป็นโดยเฉพาะผู้ที่ถ่ายเป็นน้ำ 3. ถ่ายเป็นมูกมีไข้ มีอาการขาดน้ำ ควรพบแพทย์ การป้องกัน 1. ล้างมือบ่อยๆ 2. รับวัคซีน 3. รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ การเตรียมเกลือแร่ที่บ้าน 1. ผสมผงน้ำเกลือแร่ ORS 1 ซอง ในน้ำต้มสุก 1 แก้ว 2. การเตรียมเอง ใช้เกลือแกงครึ่งช้อนชา และน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ ละลายในน้ำต้มสุก 1 ขวดน้ำปลากลม อาการผิดปกติที่ต้องมาพบแพทย์ 1. ถ่ายเหลวไม่หยุด ถ่ายเป็นมูกเลือด 2. ทานไม่ได้ อาเจียนตลอด 3. ปัสสาวะออกน้อย หรือไม่ปัสสาวะเลยเกิน 6 ชั่วโมง 4. ปากแห้งตาโหลในเด็กเล็ก จะมีกระหม่อมบุ๋ม ให้โทร 1669 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือหากมีข้อสงสัยให้ติดต่อตึกกุมารเวชกรรม โรงพยาบาลยโสธร หมายเลขโทรศัพท์ 063 748 0627 หรือ QR Code Line กลุ่มโรคลำไส้อักเสบ